ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกนะครับจากช่อง Jumnong Channel นะครับผม วันนี้ก็เอาสูตรดับหน่วยบนนะครับ มาฝากนะครับ หน่วยบนมาฝากนะครับ หน่วยบนนะครับดับหน่วยบนก็ไม่ยากนะครับผมไม่ยากนะครับ ใช้หลักร้อยนะครับบวกหลักหน่วยบนนะครับร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับแล้วบวก1คงที่นะครับผม นะครับสูตรนี้ก็ กี่งวดมาแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16งวดนะครับผมผิด1งวดนะครับ ก็คงยังไม่เป็นไรเนาะ เรามาดูกันเลยนะครับ สูตรนี้ก็ งวดที่แล้วก็ได้ลงไปแล้วนะครับผมมา งวดที่แล้วก็ได้อะไรครับผมได้3เนาะ นี่งวดที่แล้วดับ3นะครับ นี่ดับ3นะครับ ผลที่ออกอะไรครับผมหน่วยบนออก812นะครับเนี่ยเดี๋ยว เอาเครื่องหมายขีดไปก่อนเนาะ นี่ครับก็เข้าไปที่เลข ดับ2ดับ3เข้า2ออก2นะครับก็ถูกไปนะครับ งวดนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ก็มาดูกันเลยงวดนี้ มาดูตั้งแต่เริ่มต้นก่อนนะ วันที่17นะครับก็เอาหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนแล้วก็บวก1คงที่นะครับผม ได้5นะครับผม ผลที่ออก1 1นะครับ4 1 1นะครับงวดต่อมาก็4บวก1บวก1 4บวก1บวก1นะครับ ได้6นะครับ6ก็ผลที่ออก4 1 7นะครับ ก็ถูกไปนะครับดับอยู่นะครับมางวดที่16กุมภานะครับ4บวก7บวก1นะครับได้2ครับผลที่ออก6 5 2นะครับงวดนี้ผิดนี่แหละครับงวดที่ผิดนะครับผม ดับหน่วยบนนะครับมางวดต่อมาเลยนะครับ6บวก2บวก1นะครับได้9นะครับ ผลที่ออกอะไรครับผมออก8 7 3นะครับ ออก8 7 3นะครับดับ9ออก3นะครับก็ถือว่าดับอยู่นะครับผม มาดูงวดต่อมานะครับ8 7 3นะครับ8บวก3บวก1ได้2นะครับ ผลที่ออกอะไรครับออก907นะ ดับ2ออก7เนาะ ก็ดับอยู่นะครับมางวดที่1เมษายนนะครับ9บวก7บวก1นะครับ9บวก7บวก1ได้7นะครับ ผลที่ออกอะไรครับออก906นะออก906เนาะ เราดับ7ออก6นะครับก็ถือว่าหลักหน่วยบนเราดับอยู่นะครับ มางวดต่อมาเลย906นะครับเอา9บวก6บวก1ได้เท่าไหร่ครับได้6นะ เลขผลที่ออก019นะครับผมนี่ดับ6ครับออกหลักหน่วยบนออกอะไรครับ9นะครับ ออกเลข9นี้เนาะ ก็ถือว่าผ่านนะครับดับอยู่นะครับดับ6ออก9เนาะ มางวดต่อมานะครับ0 1 9ก็0บวก9บวก1นะครับได้0นะครับผลที่ออกอะไรครับออก903นะครับดับ0หลัก หน่วยนะครับ นี่0อยู่หลัก10นะครับคือว่าผ่านนะครับผมนี่ มางวดวันที่16พฤษภาคม2566เนาะ903นะครับ903ก็9หลักร้อยแล้วก็3หลักหน่วยนะครับ บวกกับ1คงที่นะครับผมบวกกับ1คงที่นะครับ ได้3นะครับผลที่ออกอะไรครับ272นะครับดับ3ออก2นะครับหลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านนะครับผมมาดูงวดต่อมาเลย1มิถุนายนนะครับ272นะครับก็2บวก2บวก1นะครับได้เท่ากับ5นะครับผม5นะครับผลที่ออกอะไรครับออก872นะครับดับ5ได้ออก2นะครับดับอยู่นะครับ มาดูงวดวันที่16มิถุนายนนะครับ872นะครับ872ก็เอา8กับ2นี่ครับหลักร้อยก็หลักหน่วยครับบวก1คงที่นะครับ ก็ได้1นะครับ ก็ผลที่ออกอะไรครับออก605นะครับ ดับ1ครับออก5นะครับหลักหน่วยบนนะครับก็ดับอยู่นะครับผมมาดูงวดวันที่1กรกฎาคมเลยนะครับ605นะครับก็เอา6บวก5บวก1นะครับ ก็ได้2นะครับผลที่ออกอะไรครับผมออก530นะครับหลักหน่วยคือเลข0นะครับระดับเลข2นะครับดับหน่วยบนคือ2นะครับออก0ก็ดับอยู่นะครับงวดนี้ ก็มาดูงวดที่16กรกฎาคมเลยครับ530นะครับ5บวก0บวก1ได้เท่ากับ6 6ครับออกอะไรครับออก453นะครับดับ6ออก453เนาะหลักหน่วยบนนะครับ ก็ดับอยู่นะครับดับอยู่นะครับ หลักหน่วยบนนะครับ ลืมดูนะครับขอโทษเด้อ FC แอดไม่ได้ดู <laughs> ได้6ดับหน่วยบนนะครับ อะไรครับผม3นะครับดับ6ออก3นะครับอยู่นะครับผมมาดูงวดนี้เลย31กรกฎาคมนะครับ453ครับก็เอา4นะครับหลักร้อยมาบวกหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับ ก็4บวก3บวก1ก็เป็น8นะ ผลที่ออก782นะครับดับ8นะครับหลักหน่วยบนนะครับออกอะไรครับ782หลักเลข2นี่คือหลักหน่วยนะครับผม ก็ได้ดับ8ออก2ก็ดับอยู่นะครับ มาดูงวดวันที่16สิงหากันเลยนะครับ FC 7บวก2บวก1ได้เท่ากับ0นะครับดับ0นะครับดับหน่วยบน0นะครับงวดวันนี้ งวดวันที่1กันยานะครับดับ0นะครับออก478ดับ0ออก8นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับดับ8นะครับมาดูงวดวันที่1กันยานะครับ มาดูวันที่1กันยาที่ว่าจะ งวดวันที่16นี้จะดับอยู่ไหมนะครับ 4บวก8บวก1ได้เท่ากับ3ผลที่ออกอะไรครับผม FC ออก812นะครับข้างล่างออก46นะฮะ ดับ3นะครับออก812ก็ถือว่าผ่านนะครับ เรามาดูงวดวันที่16กันยายนนะครับ เราดูว่าวันที่1ตุลานี่นะครับ1ตุลาคม66เนาะ ดูซิว่าจะออกอะไรนะครับ1ตุลานะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย1ตุลา66จะได้เลขอะไรนะครับมาออกการนะครับ ก็เอา8นะครับบวก2นะครับนี่ครับงวดที่ออก812นะครับก็เอาหลักร้อยนะครับบวกหลักหน่วยบน บวก1คงที่นะครับบวก1คงที่นะครับ8บวก2บวก1ก็เป็น11นะครับก็งวดนี้นะครับ ได้แล้วครับชัวร์ๆนะครับ ไม่รู้นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมดับ1หลักหน่วยบนนะครับ ขอให้ดับอยู่ด้วยเถิดนะครับดับ1หน่วยบนนะครับก็ให้เพื่อนๆใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่ครับ สูตรนะครับเริ่มต้นมาจะแรกๆนะครับผม นี่ครับก็ผ่านนะครับ ครับก็ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผมในการรับชมนะ เด็กอายุต่ำกว่า18ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับแอดก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนเนาะก็เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เพื่อเอาไปตัดซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับวันนี้ผมนะครับ Jumnong Channel นะครับช่องเล็กๆนะครับก็ฝากให้ FC กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ หวยลาววันนี้เราไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่าครับ ถูกแต่เลขวิ่งครับจับคู่ไม่ถูกสักทีเลยนะครับผม FC คงจะไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวก็จะอาจจะมาลงให้นะครับวันนี้ นะครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะ น่าจะเป็นแนวทาง นะเพื่อเป็นแนวทางเนาะ เดี๋ยวก็มีโอกาสเดี๋ยวจะลงให้นะครับเลขวิ่งนะครับก็ขอให้เพื่อนๆเอาไปจับ กับ เลขที่เพื่อนๆชอบนะครับแล้วก็ อีกไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้นะครับก็จะไปตามเลขพ่อ อาเซียนบุรีรัมย์นะครับพ่อบัวพันธ์นะครับงวดที่แล้วก็ให้เลขวิ่งนะครับ ให้เลขวิ่งมานะครับแต่ว่า ตัดเลข2ออกนะครับผม <laughs> ตัดเลข2ออกก็เลยเป็นการพลาดไปสักหน่อยนะครับงวดที่แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับงวดนี้ก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับเซียนบุรีรัมย์นะครับพ่อบัวพันธ์นะครับ ก็จะตามมาให้นะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับ ของพ่อไม่เคยพลาดนะครับ ผม เซียนบุรีรัมย์เนาะวันนี้ก็ผม Jumnong Channel ก็ฝากไว้ก็ แค่นี้นะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับผมจากช่อง Jumnong Channel ไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ